Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
อ่าคุณผู้ชมครับกลับมาอีกแล้วครับกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง ตอนนี้เราสองคนอยู่ในห้องนอนนะครับ
ซึ่งเป็นห้องนอนเด็กวัยรุ่น
เรามาทำอะไรกันในนี้
เรามาติวหนังสือกันติวหนังสือกันบูม
ไม่ใช่ ผมไม่ ผมไม่ติวกับพี่
<laughs> คุณผู้ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียของการจัดห้องนอนของเด็กวัยรุ่น
อ๋อครับผม
หรือว่าอาจจะเป็นเด็กเล็กหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ที่เขาอยู่อาศัยคนเดียวในห้องนี้
สังเกตได้จากเตียงสามฟุต
ใช่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าอาจจะอยู่กับผู้ปกครองในคอนโดมิเนียมนะ
ใช่แลนส์
ซึ่งห้องลักษณะแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าคนเนี่ยในครอบครัวต่างๆเนี่ยเขาเริ่มอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมมากขึ้น
ครับผม
ทีนี้คุณผู้ชมครับ หลายคนก็จะคิดว่าเอ๊ะฟังก์ชันของเด็กวัยรุ่นจะจัดยังไง บางทีก็จัดแบบห้องนอนผู้ใหญ่อะ
อืม อืม
ซึ่งบางทีอะมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมเอ่อมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกันพอดีนัก
มันน่าเบื่อนะ อืม
โดยเฉพาะส่วนมากๆ ส่วนสำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของการควบคุมเด็กในเรื่องของการนอนและการเรียนรู้ให้เป็นเวลา
อืม
อย่างเช่นอันนี้นะครับคุณผู้ชม เวลาเรานั่งกันอยู่ที่เตียงเนี่ยเรามักจะนึกถึงทีวีปลายเตียงล่ะ
อ่ะใช่ใช่
เวลานอนเอ้ยเวลาห้องเนี่ยมันจะต้องมีทีวีปลายเตียงน่าจะได้ดูละครดูนู่นดูนี่ได้
อืม
แต่กับเด็กเนี่ยมันไม่ใช่
ทำไมพี่เด็กดูทีวีในห้องนอนปิดตรงไหน
บางทีเนี่ยเราควบคุมเขาไม่ได้ เพราะเขาอาจจะมีวิจารณญาณหรือการยับยั้งชั่งใจอะไรต่างๆ ไม่เหมือนผู้ใหญ่
อืม
บางทีเวลาที่สมควรจะนอนก็ไม่นอนไปนั่งดูทีวีดูละครดูอะไรพวกนี้
อืมเล่นเกมเอาเกมมาเสียบ
ใช่เสร็จแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งมันไม่เหมาะกับวัยของเขา
อ
ใช่ไหม
ืม
ทีนี้คุณผู้ชมครับ การจะบังคับให้ห้องของเด็กอ่ะไม่มีทีวีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะมันต้องออกแบบเอาไว้ตั้งแต่ต้น
อืม อืม อืม
อย่างห้องนี้นะครับก็คือเรียกว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจัดมาไว้ล็อกไว้เลยครับ คือไม่ให้มีทีวี
อืม
อย่างตรงนี้อย่างปลายเตียงเนี่ยนะครับที่เราคุ้นเคย
ไหนยังไงยังไง
คุ้นเคยกับการวางทีวีเขาจัดเป็นโต๊ะทำงานมาให้แบบนี้
ครับผม
ซึ่งการจัดโต๊ะทำงานไว้ปลายเตียงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
ครับ
มันต้องมีการพิจารณาหลายอย่าง เพราะว่าตำแหน่งวางโต๊ะทำงานเนี่ยมันต้องมีความเหมาะสมของมันด้วย
อืม มันต้องมีระยะถอยของเก้าอี้ด้วย
ใช่อันที่หนึ่งอันที่สองคือสมมุติลองคิดดูนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราจัดโต๊ะทำงานวางชิดผนัง เด็กนั่งมองผนัง แล้วก็
อืม มันจะทึบๆไง
ทึบๆอะไรอย่างนั้น แล้วก็เวลาดูอะไรอ่านหนังสืออะไรก็ต้องใช้ไฟเรียกว่าโคมไฟตลอดเวลา
คือเรียกว่าการนั่งมองผนังทึบๆเนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้จินตนาการ
ใช่ครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการวางโต๊ะทำงานปลายเตียงนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูด้วยอย่างโครงการลักษณะแบบนี้เขาจัดเป็นกระจกเลย
นะฮะ อืม
ผนังกระจกปลายเตียงเพื่อเวลานั่งทำงานตรงนี้ก็จะได้เห็นวิวเห็นอะไรแบบความคิดเด็กมันจะได้มีจินตนาการมองเห็นโลกภายนอกบ้างไม่อึดอัดทับทึบเท่าไหร่
อืม แล้วมันจะเป็นการบังคับไปเลยว่าทีวีติดปลายเตียงไม่ได้
ใช่เพราะมันจะเป็นช่องแสงช่องแสงอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
แล้วเวลาเด็กนอนนะครับนอนเล่นอ่านหนังสือหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะมองเห็นวิวที่อยู่ด้านปลายเตียงนี้ด้วยคือให้เขาเห็นโลกภายนอกแทนที่จะเห็นทีวีอะนะ
ครับ
นะครับส่วนทางด้านนี้เป็นไอเดียเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมก็คือ
อืม
การวางกระจกวางวางหน้าต่างนะครับกระจกหน้าต่างอยู่ด้านนี้
ด้านนี้ก็มีคุณผู้ชม
ครับซึ่งการวางหน้าต่างไว้สองด้านลักษณะแบบนี้เนี่ยเวลาเปิดพร้อมกันนะฮะคุณผู้ชมมันจะทำให้มีลมโฟลว์ผ่านเข้าออกซึ่งจะทำให้ห้องที่เด็กอยู่มีอากาศที่สด
นี่มาดู อืม อืม
สุขภาพเด็กจะได้ดีด้วย
ครับผมมีลมโฟลว์ตลอดเวลา
แล้วที่สำคัญใช่ครับที่สำคัญคือจะได้ช่องแสงจากทั้งทางด้านหน้าและทางด้านข้างส่องเข้ามาเวลาเด็กเขาอ่านหนังสือหรือเวลาเขาทำงานทำอะไรเนี่ยจะได้แสงธรรมชาติจากทางสองด้านเลย
อื
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราออกแบบลักษณะแบบนี้ไปแล้วเนี่ยทีวีไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลย
ม อืมเพราะเด็กเขาจะอยากทำงานที่โต๊ะ
ใช่ครับมันจะน่านั่งกว่าเยอะนะครับ
นะฮะ อืมครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้าครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง